สวัสดีครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับสำหรับเจ้านาวาร่า4ประตูครับ กับชุดยก6นิ้ว ยาง35นิ้วครับขอบ18ยางแอมไทนะครับมา หล่อจริงๆฮะ เป็นชุดยก6นิ้วนะครับของยูนิคอน จัดแต่ง เป็นแม็กขอบ18นะครับตัวนี้ หล่อเหลาลงตัวครับตามสูตรครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ จบครบเซตครับ ด้านหลังก็จัดเป็นโช้คซับแท้งแยกปรับ8นะครับ ของ Profender นะฮะ4ต้นเอาอยู่สบายๆครับ แม็กขอบ18ยางแอมนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวฮะ จัดแต่งกันชนท้ายเพิ่มเติมนะครับกันชนท้ายนี่ก็เป็นงานของMG นะครับทรงยักษ์นะครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับ ลำนี้ก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เสี่ยใหญ่เมืองกทมครับมา ติดตามทาง YouTube นะครับ FC ทาง YouTube นะครับ ก็มาใช้บริการกันนะครับ หล่อๆแบบนี้ต้อง NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเจ้าของรถครับพอดี มารับรถนะครับวันนี้ เป็นไงครับแต่งทรงแล้วก็ ยืนพอแบบนี้แล้วนี่ก็สง่าไหมครับ
ถูกใจมากครับถูกใจมาก
ถูกใจไหมครับ
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สมจิตโสรากุลครับ
สมจิตโสรากุลนะ
ครับผม
อยู่ที่ไหนฮะ ทางกทม
อยู่จังหวัดน่านครับ
เอ้าไม่ได้อยู่กทมเหรอ
ทำงานอยู่นี่ครับแต่บ้านอยู่เมืองน่านครับไปใช้เมืองน่าน
ทำงาน อ๋อน่านนู่นเลยเชียงใหม่ไอเชียงราย
เชียงรายเลยครับ
อุตรดิตถ์น่านนู่นเลยโอ้โหนะครับ
ครับผม ไปขึ้นเขาสวนยางครับ
เป็นไงครับทรงออกมาแล้วนี่ถูกใจเลยใช่ไหม
สวยมากสวยมาก ถูกใจเลยครับผม
ก็ เด็ดพี่ของเรานี่ก็ ติดตามทาง YouTube นะครับ อย่างนี้ก็
สองไลค์สองไลค์
<laughs> สองไลค์เลยว่ากันอย่างนั้นฮะ เด็ดพี่ของเรานี่ติดตามทาง YouTube นะครับ แล้วก็มาใช้บริการกับทางร้านนะครับ หาดูไม่ค่อยได้นะนาวาร่าเป็นอาจจะเป็นรถตัวอย่าง หรือจะเป็นรถที่แต่งแล้ว
ยากหายากครับ
ไม่ค่อยเจอนะ
ไม่เคยเจอเท่าไหร่
เป็นไงครับ เซตต่อไปจะทำอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
ก็จะ อันนี้จะเดี๋ยว อีกสัก4-5 ปีจะมาขับวางคาน VX80 ครับ ที่จะปุ๋ยวางคานให้
ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อน
อันนี้ใช้ขี่เท่ๆไปก่อน เดี๋ยว4-5 ปีไปขึ้นเขาก็ให้วางคานให้ใหม่ เต็มสูบเลยนะครับ
เอาให้เต็มสูบเอาให้เจ็บปวดรวดร้าวกันเลยฮะ
ครับ ครับครับ
<laughs>
ต้องมา NK เท่านั้นครับผม
ต้องมา NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับผม เป็นร้านอื่นไม่เต็มใจครับ
<laughs>
ต้องมาอยุธยาเท่านั้นครับ
เด็ดพี่ของเรานี่เคยโทรสอบถาม หลายร้านอยู่เหมือนกัน แต่ก็ เขาไม่ค่อยต้อนรับเรา
อืม
ไม่เป็นไรที่นี่ ได้ทุกแบบได้ทุกสไตล์ที่ชอบนะครับ
ครับ
ขอให้เราชอบ ขอให้เรา ไปถึงทุกจุดหมายที่เราชอบนะครับ
ครับ
ตอนนี้พี่ใหญ่ของเรานี่ก็ชอบสไตล์ชุดยก6 นิ้วฮะ จริงๆแล้ว ยางนี่ก็ทีแรกว่าจะเอาดอก all terrain นะครับ พอมาเห็นดอกนี้แล้วก็เอาเป็นดอก M ดีกว่า ลุยๆหน่อยครับ เมืองน่านนี่ก็เขาเยอะ
มีแต่ภูเขาครับ
ภูเขาล้วนๆน่านนะ
เขาล้วนๆเลยครับ
ขึ้นไปทางเลยลำปางไว้เปล่า
มันต้องไป
อ๋อไปคนละทาง
อุตรดิตถ์แล้วก็ไปแพร่ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเชียงรายนี่เราเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาขึ้นเมืองน่าน
กับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ เจอนาวาร่าลำนี้นะครับ ทาง สายทางนู้นนะครับ ทางน่านอุตรดิตถ์นะครับ ทักทายพี่ใหญ่เราได้นะครับ พี่ใหญ่เราชื่ออะไรนะฮะ
สมจิตโสดากุล
สมจิตโสดากูนะโบกเลยครับ
เจอทักทายบอกได้ครับผม
โบกเลยบอกมาผมชื่นชอบหรือก็จะอยากลองขับได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยครับ
อยากลองขับนี่ก็
มาครับได้เลยมาลองได้เลยครับ
รอแบบนี้ อยากลอง feeling ดูว่าเฮ้ยมันขับ
ครับครับครับ
แบบไหนยังไง ลองได้เลยใช่ไหม
ลองได้เลยครับลองได้เลยยินดีครับยินดี
พี่สมจิตเรานี่รูปหล่อใจดีครับ ทักทายกันได้นะครับ ทางจังหวัดน่านนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่สมจิตเรา นะครับ ที่มาใช้บริการกับทางร้านแล้วก็เป็น FC มาตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับพี่สมจิตครับ
ครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่สมจิตอยู่จังหวัดน่านนะครับ เจอนาวาร่าล้อโตยกสูงลำนี้หล่อๆแบบนี้นะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ เป็นชุดยก6 นิ้วของยูนิคอนนะครับยาง35ขอบ18นะครับยางแอมไทนะครับ ดอก M หรือดอกลุยนี่ครับแหม หล่อๆแบบนี้ครับ NK เท่านั้นครับที่ทำ ก็ ตกแต่งเพิ่มเติมก็ลองโทรสอบถามกันที่ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาได้เลยนะครับ 0863355209 นะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ระวังกันด้วยนะครับ ไปมาไม่สะดวกก็โทรกิ้งกลางให้เราไปรับรถ หรือไม่สะดวกมาเองก็ เราจะมีรถไปรับส่งถึงที่นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็ พี่ใหญ่ของเราพี่สมจิตก็เดินทางกลับบ้านนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ ขอบคุณครับ